สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม FC ยี่สิบสี่ เช่นเดิมครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Manager Career Mode กันอีกแล้วนะครับผมก็ อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับผมก็ในคลิปนี้ครับเรานัดแรกครับเจอกับโคเปนเฮเกนนะครับผมเราอยู่อันดับ สาม ครับแข่งไปแล้ว สอง นัดนะครับผมเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับมีอยู่ หนึ่ง แต้มก็ตามจ่าฝูงกาตาสลายอยู่ ห้า แต้มเลยนะครับผมโหแล้วตามบาเยิร์นมิวนิกที่ สอง อยู่ สาม แต้มครับคือนัดนี้เราต้องชนะให้ได้นะครับผมก็ไปดูกันในเกมกันเลย let's go เอาละครับนี่ก็คือ line up ของเราก็จะมีแอนโทเนียเป็นปีกขวากานาโชมาเล่นปีกซ้ายนะครับ มาลาเซียแทนลูกชอ แม็กควายแทนวารานนะครับ ก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับ let's go ลุยกันเลยครับ
Tell you it never stops raining in Manchester, but it hasn't stopped raining today, and it continues into the night here at Old Trafford.
ฝั่งเรา ครับ เล่นในบ้านนะครับ จะ บุกจากซ้ายไปขวา ครับ ฝั่งนู้นเริ่มเคลียร์ก่อน แล้ว สนามสภาพฝนตกนะครับ
I'm Derek Rae, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
มาครับก๊อป ปี้ไมนู ตัดมาได้ บูโน่ให้ มากานานา โช
And we've got Champions League group stage play
กรานาโช
on the menu. It's Manchester United
เปิดมาลูกนี้ลามุสฮอยลุนเรียบร้อยครับโอ้โห
Oh, that is a majestic goal!
สวยงามครับ ดูครับ
Volleyed home with precision and style.
กรานาโชเปิดมาฮอยลุนโอ้ โห
Superbly done.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
โอ้โหกระโดดบอล สวยมากครับ
Played into just the right area, and he does well to resupply for the ball, to be fair.
นี่ครับด้วย ซ้ายโอ้โห หมดสิทธิ์เซฟจริง ครับลูกสามตัว
Almost just pushes it beyond the goalkeeper, and that seems to catch him off guard.
ลามุสฮอยลุนครับ เอริกเทน ฮาร์ครับ ถือว่า
A really good controlled finish.
เกมนี้ใช้ได้เลยครับ ออกนำเร็วเลยครับลามุสฮอยลุนคือหน้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ คือที่จริง ถ้าเป็น ถ้าผมสร้างช้ากว่านี้หน้าฮอยลุนก็จะเปลี่ยนแล้วนะผมน่าเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับ มาลาเซียให้ มา
That's a good pass.
กรานาโชยิงลูติดเซฟครับ
Has outdone himself with that save.
เดี๋ยวครับ บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมาลูกนี้ฮอยลุนได้โมงแล้วกานาโช
Oh, good defending to stop a decent looking attack.
จะได้ ลองส่องแต่ยังไม่ได้ครับ มาลาเซียโมงมา เดโกดาโลให้มาบูโน่เฟอร์นันเดส
Fernandes.
บูโน่เฟอร์นันเดสอ่ะครับได้ฟรีคิก ให้มาคาเซมิโลลองยิงแล้วไปตรงตัวครับ
The idea on the break.
กรานาโช
United being afforded too much space.
กรานาโช กรานาโชเปิดมาอีกครั้งครับฮอยลุนเกือบได้
The most confident clearance to an end.
กรานาโชให้มาเอาครับรามุสฮอยลุน รามุสฮอยลุน
Favourable situation this for Manchester United.
ฮอยลุน ลากขึ้นมาครับคนเดียวครับฮอยลุนล็อกมาแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้หูข้ามคาน
And so the referee blows the whistle.
ขวา ยัง
We've reached the halfway point here at Old Trafford.
เป็นข้างที่ยังจบไม่ค่อยคม นะครับ หมดครึ่งแรกไปก่อน บู โน่เห็น
Real Madrid may be about to get their man Stuart.
กรานาโชกรานาโช
Oh, they might score here, Stuart.
ปั่นลูกนี้ฮอยลุนหูไป ติดฮอยลุนแล้วล้ำหน้า
Well, the keeper had a...
ครับ
You don't often see that, do you?
โอ้โห
His own teammate getting in the way,
น่าเสียดาย ครับกรานาโช
and a fairly straightforward.
มาครับนี่ครับตอนนี้ฟันเดเบกครับผมดึงกลับมาแล้วนะครับผม ก็มาดูกันว่า จะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนครับตอนนี้ฟันเดเบก มาครับ แล้วเปิดมาลูกนี้เอาแล้วยังไงแล้วยิงไปก่อนโอนาน่า super save เลยครับโอ้โห เปิดมาลูกนี้เอ้าโอนาน่าโอ้โหเกือบ
There really wasn't much in that at all.
ครับโมงแบบ ย้อยๆโอนาน่าคือคือยังไงโอนาน่าโอ้โห เวอร์ครับโอนาน่า มาครับอีกครึ่งชั่วโมง มาครับ เรามีโอกาสเก็บสามแต้มแรกใน คือชนะนัดแรกครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอเคกานาโชให้มา มาสยาวแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามครับออโตนี่มาสยาว ลงมาเป็นสำรองก็ยิงได้อีกแล้วครับ ขึ้นนำมาครับ สองศูนย์ กานาโช จ่ายมาครับ มาสยาว ควงคล้องมาแล้วเรียบร้อยครับ ซัดด้วยขวาลูกนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟครับ อีกเทนฮาร์ดสะใจเลยครับ ถือว่า สำคัญครับสำคัญมากๆแล้วจบเกมไปครับเราชนะไปครับ สองศูนย์ เก็บมาได้ครับสามแต้ม สวยงามครับถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เอาละครับนัดต่อไปครับเราจะเจอแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมมีอยู่สิบสามแต้มเราอันดับที่สามนะครับก็ถ้าเราชนะนี่ก็มีสิทธิ์ก็ยังอยู่ที่สามนะครับก็คือถ้าชนะก็นิวคาสเซิลก็ยังตามมาไม่ได้นะครับผมก็ต้องเก็บเหมือนกันครับเจอแมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นงานยากมากๆครับ ก็ไปดูกันในเกมนี้ดีกว่านะครับ let's go มาครับก็ line up ของเรานะครับก็นี่ครับดอนนี่ฟันบิกลงแทนไมคอปปี้ไมนูก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นพรีเมียร์ลีกนัดแรกในซีซั่นนี้ของดอนนี่เลยครับผมดึงมาก็ใช้งานเลยครับผม ก็นี่ครับรัชฟอร์ดฟูลทีมครับแต่ก็จะมีพักกานาโชนะก่อนนะครับเป็นสำรองไปก่อนลูกชอกลับมาได้ครับวารานก็กลับมาได้เหมือนกันไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ let's go มาครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ จะ East Red หรือ East Blue นะครับ ลุยกันเลยดีกว่า let's go มาครับ เราในเสื้อสีแดงครับเล่นในบ้านตัวเองบุกจากซ้ายไปขวาแล้วตอนนี้ มาถึงก็จ่ายบอลพลาดแต่ไม่เป็นไร โอ้โหแต่ว่าโรดี้ยิงไกลเลยโอนาน่าเซฟไปก่อนเลยครับโอ้โหสามนาทีแรก โอนาน่าต้องออกแรงเซฟแล้วครับ วอลเกอร์เจอดอนนี่ฟาเดบีครับสวย ให้มาบูโน่ แล้วเบิร์นสวยครับแอนโทนีลูกนี้ลามุสฮอยลุนฮอยลุนด้วยซ้ายลูกนี้ยัง เอเดอร์สัน ยัง เซฟไม่ได้
The race this looks like being.
กิลลิตให้มาอาวาเรส คืน
Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment.
แจ็ค กิลลิต กิลลิตให้มาโรดี้ โรดี้สวยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไปครับโอนาน่าเซฟอีกครั้งครับ
Let's hope I'm wrong.
สองเซฟแล้วครับโอนาน่า เบอร์นาโดซิวาลูกนี้ลูกชอทำลายจังหวะได้ดีเลยครับ บูโน่โอ้โหแล้ว เดวินเดบอย เกมมาได้จากเท้าบูโน่ครับแต่ว่ายังครับยัง ดูครับภาพช้าโอ้โหลงสองลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกัน ซันโดมาเตเนส ให้มาครับตอนนี้ฟานเดบิก มาครับรัดฟอร์ดรัดฟอร์ดจับบอลดีด้วยครับรัดฟอร์ด รัดฟอร์ดลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหชน ชนเสา โอ้โห โอ้โหเกือบได้ใส่สกอร์ก่อนแล้วครับมาคารัดฟอร์ด
Well, United can count themselves a little bit unlucky not to be leading here. A matter of inches, but you sense a goal is coming.
โอเครัดฟอร์ดตัดมาได้เอาละครับฮอยลุนขอบอลแล้ว บูโน่วิ่งทำทางมา โอ้โหเบิ้ลหลายจังหวะไปหน่อยแล้วลูกชอต้องยิงแล้วครับลูกนี้ โอ้โหมุมแคบครับต้องเซฟไปก่อน เอเดสัน ถือว่าบุกต่อเนื่องครับแมนยู บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมาลูกนี้ ยังครับ เปิดมาลิซันโดโมงได้มาคาเซมิโร่ให้มา รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดสวยมาก มาคาสรัดฟอร์ดด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนเลย นี่ครับแล้วมาครับมาคารัดฟอร์ด สองนัดติดครับ สองนัดติดแล้วยิงสองนัดติดดัดมาคารัดฟอร์ด
Well, let's take another look at this. Rashford just
ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ
so easily, and what a powerful finish from Rashford.
เอเดอร์สันก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับโอ้โหบอลแรงจริงๆครับ เป๊ป
He has to get his team playing again.
ก็ต้องอาจจะต้องแก้เกมครับคือโดน ก่อนหมดครึ่งแรกเลยครับมาคารัดฟอร์ดสวยงามครับ แล้วคือกลางสัปดาห์ต้องมาเจอกันต่อนะครับไม่ใช่อะไรครับ มาครับ มาดูต่อที่ครึ่งหลังเลย เควินเดบรอย แต่ว่าเกมยังไม่จบว่าต้องระวังครับแมนซิตี้นี่จอม comeback อยู่แล้ว แล้วเปิดมาแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับเออร์ลิงฮาแลนด์จัดให้เลยครับโอ้โห หมดคำจะพูดครับดูครับอาวาเลสหรือแจ็คกิลิตอ่ะแจ็คกิลิตยกมาโอ้โหฮาแลนด์ ขึ้นก่อนลูกชอเห็นเห็นครับ ดูครับโอ้โห หมดสิทธิ์ครับหมดสิบ โอนาน่าก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ โดนลูกอย่างนี้ ถือว่าแมนซิตี้ก็ ยังครับยังตีเสมอมาได้ทันควันเลยครับต้นครึ่งแรกเท่านั้น แมนยูต้องระวังแล้วครับ อย่าเหมือนชีวิตจริงครับ โดนนำก่อนแล้วยิงนำก่อนแล้วโดนเขากลับมา หาเล่นโอ้โหติดใครครับติดใคร ติดโอนาน่าหรือว่าบล็อกมาติเนสครับโอ้โหเป็นสั้นมาต่อ อาวาเลสอาวาเลสยกมาอีกแล้วโอ้โหจะให้ฮาแลนด์โหม่งอีกแล้วเลย เอาเลสยังไง โอ้โหคล่องมาก ลิซันโดโหมมา แล้วแจ็คกี้ดิดมาอีกแล้วครับ ดาโล โอ้โหคราวนี้จ่ายสั้นวารานโอเค ก็ถือว่าต้องพักตัวเพราะว่าต่อไปก็เจอกับแมนซิตี้เหมือนเดิมครับคอปปี้เมนูมา คอปปี้เมนู คอปปี้เมนู เอาละเมนู เมนูโอ้โหยังติดเซฟเอเดสัน โอ้ อ่าครับต้องเอากรานาโชมาเสริมครับ รัดฟอร์ดก็ต้องพักครับ มาครับเลนซันครับ อามัดเดียโลให้มา บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมา อย่างครับ กานาโช วารานให้มา สกอตแม็กโทมิเนยังติดอยู่ ดาโลโอ้โหดาโลเจออาเก้เสียบลูกนี้ โอ้โหจะเจ็บหรือเปล่าครับดาโล ต้องดูอาการนะครับ อาเก้โดนไปเหลือไปก่อนเลยครับ โอเคยังลุกขึ้นมาได้ครับเดโก้ดาโล
Referee is absolutely
ว่าไงอาวาเลสโอ้โหดูกระชากที เดบอยโอเค วารานเอ้าวารานโอ้โห ผมจิ้มผิดเหรอโอ้โห เสียหายเลยครับเสียหายเลยจริงๆ เสียหายเลยครับลาเฟวารานโอ้โห
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
โอ้โห สวยแล้วไงสวยแล้วไง สวยแล้วครับ แล้วหาแล่นยิงเลยแล้วโอนาน่าเซฟครับโอ้โห โอ้โหคือบอทยิงอย่างเร็วครับเมื่อกี้นี้โอ้โห ผมต้องต้องก็ต้อง ขยับโกก่อนนะ ดูครับ คือ โอ้โหแล้วโอนาน่า super save เลยครับ โอ้โห ถือว่ายังครับยัง เดือดจริงๆครับ อ้าวแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลูกนี้ชอบโดนอยู่ โรดี้ ยังไง โฟเดน ปีไมนูเฮ้ยอย่านะโอเคทดเวลาสี่นาทีครับ เอลิเซนมา เอาเลยครับกรานาโชกรานาโช จ่ายมาอามัดเดียโลไม่ล้ำแน่นอนครับอามัดเดียโลครับโอ้โห ประตูชัยเลยครับ อามัดเดียโลครับ โอ้โหลงไป super sub จริงๆครับ จากเกือบดราม่าครับดราม่าจริงๆครับคือ เราเสียจุดโทษแล้วแต่ว่าโอนาน่าเซฟมาให้แล้ว สวนมาลูกนี้อามัด
Well, here's the replay. He's done really well to
โอ้โห ต้องชมการาโชอีกแล้วอุ้ยเหมือนชีวิตจริงเลยการาโชใส่มาให้อามัดเดียโลครับ
defending is poor.
โอ้โหลิเซนคือเลือกที่จะปล่อยครับสวยงามครับ
Mind you, it's still a great team goal.
ดูครับ หลอกแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ของแท้ครับของแท้อามัดเดียโล สุดยอดครับ super sub ของแท้อามัดเดียโล โอ้โหนาทีเก้าสิบแล้วนี่ครับ หมดเวลาไปเลยครับโอ้โหสามแต้มสำคัญจริงๆครับ ถือว่าเรียกฟอร์มกลับมาจริงๆครับ เห็นฮาร์ดกับเป๊ปครับ ไว้ด้วยกันใหม่ครับ โอ้โหในหนึ่งวันที่หนึ่ง November นะครับ ต้องชมอามัดเดียโลเลยครับ โอ้โห อันนี้ครับต่อไปครับเราเจอแมนซิตี้แล้วนะครับผมก็ในศึกคาราบาวคัพครับ ก็ไปดูกันต่อเลยนะครับผมมาครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ รอบสองครับติดต่อกันเลยโอ้โหแล้วนี่ครับ คือ เราต้อง rotation เยอะเลยครับเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะครับ มาครับในศึก คาราบาวคัพนะครับผมก็ ผมก็จะส่งนี่ครับ line up นะครับเป็นวิกตอร์เดเลฟคู่กับแม็กควายนะครับบาร์นิซาก้าแบ็คขวามาลาเซแบ็คซ้ายครับ คาเซมิโร่ยังลงต่อครับคู่กับอิลิเซนบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาเซียครับลงมาแทนลามุสฮอยลุนแอนโทนีปีกขวามาคาร์ลฟอร์ดปีกซ้ายครับก็ถือว่าเล่นต่อเนื่องจริงๆครับไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ let's go มาครับมาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมครับสลับกันมาครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้รอบที่สองครับติดต่อกันเลย แล้วเป็น มาครับแมตช์สุดท้ายของ อี พี นี้ครับ ก็น่าจะมันแน่นอนครับโอ้โหแล้วเคลดีบอยลงต่อเนื่องเลยมาครับ เยกิลลีดโอเคแม็กควาย แม็กควายสวยครับ แต่ว่ายังเข้าทางแมนซิตี้อยู่ และยิงลูกนี้โอนาน่า super save ครับ โอเค กิลลีด โอ้โหอาบิสก้า เออร์ลี่ฮาแลนด์ก็ เข้ามือโอนาน่าครับไม่มีอะไร แม็กควายโอเคมาเลเซีย ดีเลิฟเอาดีเลิฟเปิดติดครับ ลูกนี้ ฮาแลนด์ไม่ล้ำด้วยครับเออร์ลี่ฮาแลนด์โอนาน่า super save ครับ โอ้โหมาเลเซีย เคลียร์มา สวยครับ เดียเลิฟ ให้มา
Well, I have to say, that was an outstanding piece of goalkeeping, and most importantly, it stopped City from taking the lead.
มาครับ แอนโทนี แอนโทนี วาบิซาก้าเติมมาแล้ว วาบิซาก้า ล่างมาตัดเข้าในมาโอ้โห ไม่ได้ครับ ต่อเดลเลิฟโดยกับแจ็คกิลิต โอ้โหแจ็คกิลิต ดิเดลฟโอ้โห แล้วลูกนี้โล่งๆอีกแล้วโอ้โห โดนลูกอย่างนี้เหรอครับ แมนซิตี้ชอบเปิด เปิดมาแล้วก็ โหม่งโอ้โห โดนเบโต้ไปเลยครับ โอ้โห โดนขึ้นนำมาก่อนครับรอบนี้
Well, here you can see the delivery from
จะหมดเวลาแล้วครับ
absolutely Spot on. And what a header it is from Bernardo Silva.
ดูครับโอ้ โห เดียว
He
หมดสิทธิ์เซฟครับอันเดโอนาน่า มาเลเซีย สวยครับบูโน่ บูโน่ให้มามาคัสรัดฟอร์ด จ่ายมาคืนบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหเอเดอร์สันเซฟไปแล้วครับ บูโน่ได้บอลมา เอาตัวนี้มาสยาว มาสยาวคืนมาให้กับบูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหเซฟอีกแล้ว โอ้โห ฮาแลนด์โรดี้ติดแม็กควายแต่ซ้ำดาบสองก็โอ้โห โหสิเซฟครับโอนาน่า สองศูนย์ คาราบาวครับก็ ต้องบอกว่ามีโอกาสตกรอบเลยครับตอนนี้ โอนาน่า
Well, as you can see, that's a great bit of skill.
บทเซฟ จริงๆครับ ดูลูกแรกติดบล็อกแม็กควายก่อนแล้วอาวา
He times this so sweetly.
เลสโอ้โห
What a good goal that is.
ปัด ปัดไม่ได้แล้วครับผมบอลมันแรงมากๆครับโอ้โหแสกหน้าไปเลย เปิดมาสวยครับแจ็คกิลลิต แจ็คกิลลิตหลบแม็กควายไม่ได้แล้วให้มาฟิลโฟเดน ยิงติดเซฟโอนาน่าอยู่ ยิงทีก็ไม่ตรงกรอบครับ
Through from that position.
ก็น่าจะ
That was such a tight angle he was at.
รู้ผลแล้วครับผม ตามไม่น่าทันแล้วครับตอนนี้
Elected to
ล้ำใน
the bench at this stage of the game.
อาวาเลส อาวาเลสให้มาโรดี้ ดิเดเลฟหาครับ สักลูกก็ยังดีครับอามาเดียโล ให้มาลามุสฮอยลุนฮอยลุน ลิงไปเลยก็ติดจอห์นสโตนครับโอ้โห โอกาสสุดท้ายแล้วครับ บูโน่เฟอร์นันเดส เปิดมาแม็กควายได้หม่งโอ้โหแล้วก็จบเกมไปครับอืม ก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบคาราบาวครับไปครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ เข้ารอบไปถือว่า
Front, where their clever movement and combination play caused lots of problems.
ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะครับ อือ ก็จบกันไปครับ อี พี นี้ก็ถือว่ามันมากๆเลยครับผมก็ ยู ซี แอล นัดหนึ่งครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งแล้วก็บอลถ้วยนัดหนึ่งนะครับก็แต่บอลถ้วยคาราบาวครับครับนัดที่เพิ่งผ่านมาก็ตกรอบไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผลัดกันชนะกับแมนซีนะครับ มาดู ตารางคะแนนครับต่อไปเราเจอกับฟูลแลมนะครับดูครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนี่ห่างกันแค่อย่างละหนึ่งนะครับ ถือว่ามันมากๆครับการชิงถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้นี่โดนเราไปในพรีเมียร์ลีกครับก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับมีสิบสามแต้มโอเคนะครับต่อไปเจอกับฟูลแลมนะครับก็อันดับที่สิบสามครับก็มาดูกันว่าในพรีเมียร์ลีกเรายังฟอร์มดีอยู่หรือเปล่าหลังจากที่ตกรอบคาราบาวครับไปนะครับผม อ่ะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมกันด้วยครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน